โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านหนองเอี่ยน ตำบลหนองเอี่ยน อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ เทคโนโลยีมีมาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย สุขภาพดี บุคลากรมีความรู้ความสามารถ การจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยน เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 152 คน เป็นนักเรียนชาย 80 คน และนักเรียนหญิง 72 คน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน ดังปรากฏในตาราง โครงสร้างของงาน 4 ฝ่าย นายวรเชษฐ์ พันโกฏ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางกนกทิพย์ วงคสุม หัวหน้ากลุ่มฝ่ายวิชาการ นางวาสี สุวรรณไตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายพยุงศักดิ์ รัชอินทร์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล และนางสาวทัศนาวลัย รอบคอบ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป สรุปผลที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA เพื่อรับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 1.2 จัดทำ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น เป็นผู้นำในการกำหนดเป้าหมาย พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร ร่วมกับครู โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ วิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง 1.3 เป็นผู้นำในการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรร่วมกับคณะครู ส่งเสริมและสนับสนุนให้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน โดยใช้รูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูหรือ PLC เพื่อแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการแก้ปัญหา 1.4 ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการสร้าง พัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้น จัดหาจัดทำสื่อการสอนที่ใช้แก้ปัญหาการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีปัญหาเป็นรายบุคคลในชั้นเรียน 1.5 ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา 1.6 จัดกิจกรรม PLC เพื่อหาวิธีการ รูปแบบ นวัตกรรม วิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 วางแผน ทบทวน ปรับปรุง พัฒนา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตามภารกิจของสถานศึกษาที่ครอบคลุมงานทั้ง 4 ด้าน ตอบสนองนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 1. วางแผนงานกิจการผู้เรียน 2. จัดทำโครงสร้างขอบข่ายงานกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 3. แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ กำหนดหน้าที่ในการปฏิบัติงานกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 4. ติดต่อประสานงานกับกลุ่มงานอื่น ๆ ภายในโรงเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเยาวชน 5. จัดกิจกรรมสภานักเรียน ทักษะอาชีพ ชุมชนดนตรี กีฬา และตามความถนัดความสนใจของนักเรียน 6. งาน โครงการ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาความประพฤติและระเบียบวินัยของผู้เรียน 7. งาน โครงสร้าง กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาด้านความรับผิดชอบต่อสังคม 8. จัดทำรายงานผลการดำเนินงานการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 2.3 จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 1. จัดทำโครงสร้างขอบข่ายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 2. แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ กำหนดหน้าที่ในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. จัดโครงการกิจกรรม ประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน โฮมรูม ครูที่ปรึกษาประจำหมู่บ้าน เพื่อให้มีโอกาสเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 4. ประสานความร่วมมือกับฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5. ติดตามประเมินผลและนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 6. ปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 จัดทำแผนพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3.2 การจัดทำรูปแบบการพัฒนา นวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงนำไปปรับเปลี่ยนแก้ไขต่อไป 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 สร้างและพัฒนาความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายในการเรียนรู้ ประเพณีประจำถิ่น และการระดมปัจจัยการบริหารจัดการโรงเรียน 4.2 พัฒนางานจิตอาสาอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ยกตัวอย่างเช่น ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เสริมสร้างสืบสานวัฒนธรรมหมู่บ้าน หลักสูตรท้องถิ่น เป็นต้น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูหรือ PLC 5.2 จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนเป็นโรงเรียนการศึกษาภาคบังคับขนาดกลาง มีนักเรียนมาจากเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 3 หมู่บ้านคือ บ้านหนองเอี่ยน บ้านหัวขัว และบ้านทุ่งนางหนาย นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน จากการศึกษาสภาพปัญหาเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ ที่สอดคล้องกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด พร้อมกับเตรียมมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เรียนได้รับผลกระทบจากรูปแบบการเรียนที่เปลี่ยนไป พบว่าครูบางส่วนยังขาดความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะรูปแบบการสอนออนไลน์ นักเรียนบางส่วนยังไม่พร้อมเนื่องจากยังขาดคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และสมาร์ทโฟน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่รุนแรงขึ้น ทำให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนปรับเปลี่ยนมาเป็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนกระทันหัน ครูและนักเรียนบางส่วนยังไม่ทันตั้งรับ หรือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบเต็มรูปแบบที่เพียงพอ ซึ่งอาจทำให้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เกิดปัญหาหรือไม่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพียงพอ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาและบริหารจัดการสถานศึกษาในสถานการณ์โควิด-19 เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นต่อไป 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ประชุมวางแผนเตรียมการ 2.2 ดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม 2.3 ติดตามตรวจสอบประเมินผล 2.4 คิดค้นพัฒนาปรับปรุง 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ 1. ครูโรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนทุกคน จัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมกับความต้องการ และสภาพความพร้อมของนักเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนทุกคน ได้เรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ตามความต้องการและสภาพความพร้อมของแต่ละคน คิดเป็นร้อยละ 100 3. โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างมีประสิทธิภาพ 3.2 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนบริหารการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนได้รับรางวัลสถานศึกษาคุณภาพ ด้านการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ ด้านการส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2564 ผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รุ่นที่ 2 ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมคุรุมุกดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร สุดท้ายนี้โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ